นี่นะทุกคนคือเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปให้สุนัขหน้าโง่ๆกินนะทุกคน นี่เราจะเอาชิ้นนี้ไปให้มันนะ นี่นะทุกคนนี่มันมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้มัน ทุกคน ทุกคน มันกิน มันกินไปตั้ง มันกินไปตั้งไอ้นู้เลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SAYRUNG channel วันนี้นะทุกคนเราจะมาทำผลไม้เคลือบแก้วเคลือบน้ำตาลนะทุกคน คือเราเคยทำมาก่อนแล้วแหละแต่ว่าแบบว่าเราทำไม่สำเร็จ ตอนแรกเราเราจะเอาสตรอเบอรี่นะทุกคนแต่ว่าแบบเราหาสตรอเบอรี่ตอนเช้าไม่ได้นะทุกคนเพราะเราจะมาถ่ายตอนเที่ยง เราก็เลยเข้าไปในโลตัสแล้วก็มันไม่มีสตรอเบอรี่ออเล็กนะเพราะออใหญ่เราไม่มีเงินซื้อนะทุกคน เราก็เลยได้แบบอันนี้มา นี่เป็นแอปเปิลอบแห้ง เราไปดูอุปกรณ์กันเลย นี่นะทุกคนคือแบบแอปเปิลที่เราทำเป็นชิ้นๆนะทุกคน แล้วก็นี่คือน้ำแปะแซนะทุกคน เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วนี่คือน้ำตาล นี่เราจะให้ดูนี่ของยี่ห้อนี้นะทุกคน แล้วก็มีสีผสมอาหารด้วย นี่ นี่นี่คือสีผสมอาหาร แล้วก็มีน้ำเปล่า เราใช้แค่นิดเดียวนะทุกคน เดี๋ยวเราไปตำกันเลย ทุกคนดูนี่คือน้ำตาลที่เราต้มเอาไว้นะ มันเป็นสีฟ้าแล้วเพราะว่าเราใส่สีผสมอาหารไปด้วยนะทุกคน แล้วนี่คือสิ่งที่เราจะเคลือบ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเคลือบกันเลย นี่ จุ่มเข้าไป เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวนี่นะทุกคน นี่นะ เสร็จแล้ว นี่นะทุกคน มันเริ่มไหม้แล้วทุกคน มันเริ่มไหม้แล้ว ทุกคนนี่คือหน้าตา หน้าตาแอปเปิลที่เราเคลือบนะ บางอันนี่คือไหม้นะทุกคน น้ำตาลมันไหม้คือเรากุมไฟยากมากเลย เราไปชิม ทุกคนคือจะบอกว่ามันแข็งมากเลยนี่ อืม อืม ทุกคน คือเราไม่มีกระดาษ นี่ทุกคน เราไม่มีกระดาษที่เขาเอาไว้อบนะ มันจะไม่ติดแบบนั้นนะ นี่คือมันติดมากเลยทุกคน ติดแบบเอาไม่ออก น้ำตาลแบบ ทุกคนนี่ นี่คือนี่คือหน้าตาแอปเปิลเคลือบน้ำตาลที่เราเคลือบนะทุกคนเราคุมไฟไม่ถูก มันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบอันนี้หน่อยหน่อย อืม ทุกคนเราว่าถ้าทำกับผลไม้สดน่าจะอร่อยกว่าเพราะว่ามันจะมีรสชาติมากกว่า แต่ว่า กับผลไม้อบกรอบมันมัน มันจะไม่ค่อยมีรสชาติ แต่ มันก็อร่อยอยู่นะทุกคน มันแบบ หวานหวาน เปรี้ยวๆ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่น่าจะอร่อยกว่าทุกคน คือเราหาไม่ได้จริงๆนะ นี่ เหมือนลูกอมเลย คาราเมล คาราเมลรสแอปเปิ้ล ก็มาอร่อยอยู่นะทุกคน จ้าดีนะทุกคนเราว่า น่าจะเอา เป็นผลไม้ เปรี้ยวๆมากกว่า
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กด subscribe เราด้วยนะทุกคน กดกระดิ่งเราด้วยนะ บ๊ายบาย